สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะรับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันเสาร์ที่ 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2555 ค่ะ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 5 รอบ 28 กรกฎาคม 2555 วันนี้เวลา 11 นาฬิกา สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จออกณหน้าพระตำหนักใหญ่วังสุโขทัยพร้อมด้วยพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์และพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติพระราชทานพระราชวโรกาสให้พลอากาศเอกรังสรรค์ดิษฐบรรจงอดีตรองสมุหราชองครักษ์นำผู้แทนหน่วยราชการในพระองค์ตลอดจนข้าราชบริพารเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคลเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 5 รอบ 28 กรกฎาคม 2555 จากนั้นเสด็จออกณวังสุโขทัยทรงรับแจกันดอกไม้พระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์องคมนตรีเชิญมาทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 5 รอบ 28 กรกฎาคม 2555 และสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ผู้แทนพระองค์เชิญของขวัญมาทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายด้วย
เป็นรูปอะไรนะ ไม่
จากนั้นพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายธานินทร์ เจียรวนนท์ประธานกรรมการบริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์จำกัดพร้อมครอบครัวเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคลและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินเพื่อทรงใช้สอยตามพระราชอัธยาศัย ต่อจากนั้นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จออกณวังสุโขทัยพร้อมด้วยพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์และพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติทรงบำเพ็ญพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา5 รอบ 28 กรกฎาคม 2555 สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนทั้งยังสนองเบื้องพระยุคลบาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถมาโดยตลอด นอกจากนี้ยังได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมและพระราชทานความช่วยเหลือให้แก่ราษฎรที่ได้รับความเดือดร้อนในพื้นที่ทั่วทุกภูมิภาคของประเทศเมื่อคราวเกิดอุทกภัยในหลายพื้นที่ของประเทศในปีที่ผ่านมาโดยเฉพาะในพื้นที่ภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลได้เกิดอุทกภัยนานกว่า2 เดือนทรงเห็นพระทัยและทรงเข้าใจในความเดือดร้อนของราษฎรได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมและพระราชทานถุงยังชีพเพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่ราษฎรอย่างทั่วถึง จากนั้นทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติเสด็จแทนพระองค์ไปยังท่าวาสุกรีทรงปล่อยโคจำนวน1คู่ซึ่งกรมปศุสัตว์น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายเพื่อพระราชทานแก่เกษตรกรนำไปเลี้ยงขยายพันธุ์และใช้แรงงานภายใต้หลักเกณฑ์โครงการธนาคารโคกระบือเพื่อเกษตรกรตามพระราชดำริ พร้อมกันนี้ทรงปล่อยนกเขาชวา 61 ตัวที่กรมอุทยานแห่งชาติน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายสำหรับทรงปล่อยกลับคืนสู่ธรรมชาติ จากนั้นทรงปล่อยพันธุ์ปลาไทย 9 ชนิดที่กรมประมงจัดถวายจำนวน 590,000 ตัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 5 รอบเพื่อเป็นการอนุรักษ์และขยายพันธุ์ปลาน้ำจืดที่หายากของไทย เวลา 16 นาฬิกาเสด็จออกณศาลามิตราภิรมย์วังสุโขทัยพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะกรรมการมูลนิธิทุนการศึกษาพระราชทานสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารคณะกรรมการบริหารจัดการทุนพระราชทานและผู้ว่าราชการจังหวัดทั่วประเทศนำนักเรียนที่ได้รับพระราชทานทุนการศึกษารุ่นที่ 4 ปีการศึกษา 2555 รวม 154 คนเฝ้ารับพระราชทานทุนการศึกษาพร้อมทั้งนำคณะนักเรียนทุนพระราชทานดีเด่นรุ่นที่ 1 พร้อมด้วยครูที่ปรึกษาผู้ดูแลนักเรียนทุนพระราชทานดีเด่นเฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานโล่เชิดชูเกียรติ สำหรับทุนการศึกษาดังกล่าวได้มีพระราชดำริให้ตั้งขึ้นเมื่อปี 2552 เพื่อสร้างโอกาสทางการศึกษาแก่เยาวชนไทยที่มีฐานะยากจนแต่เรียนดีให้ได้รับโอกาสทางการศึกษาต่อเนื่องจนจบการศึกษาระดับปริญญาตรีหรือเทียบเท่าเพื่อเป็นทรัพยากรบุคคลที่เป็นกำลังสำคัญของชาติ โดยมีนักเรียนได้รับพระราชทานทุนไปแล้ว 458 คน โอกาสนี้ได้พระราชทานพระราโชวาทความว่า นับเป็นความสำเร็จอันน่าชื่นชมทั้งของตัวนักเรียนเองที่ตั้งใจเรียนด้วยความหมั่นขยันทั้งของครูที่ปรึกษาที่ดูแลศิษย์ด้วยความเมตตาเสียสละและของคณะกรรมการมูลนิธิที่เอาใจใส่ติดตามผลรวมทั้งคอยช่วยเหลือสนับสนุนให้นักเรียนมีโอกาสได้เล่าเรียนในระดับที่สูงขึ้นได้สมความตั้งใจ
ให้แก่นักเรียน
สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงตระหนักถึงความสำคัญของการศึกษาซึ่งจะช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตของเยาวชนที่ด้อยโอกาสรวมถึงช่วยพัฒนาชาติให้เจริญรุ่งเรือง
สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการในการที่จะเสริมสร้างคุณภาพชีวิตของเด็กและเยาวชนให้ดีขึ้นด้วยการส่งเสริมการศึกษาของเยาวชนไทยโดยเฉพาะในถิ่นทุรกันดารห่างไกลความเจริญที่ยังขาดโอกาสทางการศึกษา จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระราชทรัพย์สนับสนุนให้กรมสามัญศึกษากระทรวงศึกษาธิการก่อตั้งโรงเรียนมัธยมศึกษาในถิ่นทุรกันดาร6แห่งทั่วประเทศและพระราชทานคำแนะนำด้านการศึกษาอย่างต่อเนื่องตลอดจนส่งเสริมให้ดำเนินโครงการอันเป็นประโยชน์แก่นักเรียนด้วยทรงตระหนักว่าการศึกษานั้นเป็นรากฐานสำคัญยิ่งที่จะช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตของเยาวชนไทยรวมถึงประเทศชาติให้ดีขึ้น เนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมายุ 57 พรรษาเมื่อปี 2552 จึงมีพระราชดำริให้จัดโครงการทุนการศึกษาสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร โดยนำเงินส่วนหนึ่งมาจากกองทุนทีปังกรรัศมีโชติที่ได้รับการทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายโดยเสด็จพระราชกุศลในโอกาสต่างๆและอีกส่วนหนึ่งมาจากพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์พระราชทานเป็นทุนการศึกษาเสริมสร้างโอกาสให้แก่เยาวชนไทยที่เรียนดีมีฐานะยากจนให้ได้รับการศึกษาอย่างเต็มภาคภูมิเป็นการสนับสนุนให้สังคมไทยมีทรัพยากรบุคคลที่ดีเป็นกำลังของชาติในอนาคต กองทุนสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารได้รับพระกรุณาธิคุณจากพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาทรงเป็นประธานกองทุนซึ่งจำนวนของผู้ที่ได้รับทุนในปีแรกมีเพียงจังหวัดละ2ทุนเป็นชายและหญิงอย่างละ1ทุนรวม152ทุน และพิจารณาขยายทุนเพิ่มขึ้นในปัจจุบัน โดยแบ่งเป็นทุนระดับมัธยมศึกษาตอนปลายต่อเนื่องจนจบระดับปริญญาตรี โดยคัดเลือกนักเรียนที่สมควรได้รับพระราชทานทุนจากทั่วประเทศ จังหวัดละ2ทุน มีเป้าหมายเป็นเด็กยากจน มาจากครอบครัวที่มีรายได้ไม่เกิน 200,000 บาทต่อปี มีผลการเรียนดี มีความประพฤติดี ผลการเรียนในระดับมัธยมศึกษาตอนต้น คะแนนเฉลี่ยไม่ต่ำกว่า 3 และทุนพระราชทานระดับปริญญาตรีเฉพาะกรณี ทั้งนี้ผู้ที่ได้รับพระราชทานทุนดังกล่าวไม่มีภาระผูกพันที่จะต้องใช้ทุนคืน อีกทั้งเมื่อจบการศึกษาแล้ว ยังเปิดโอกาสให้สมัครเข้าทำงานเป็นข้าราชบริพารตามความสมัครใจอีกด้วย จากการดำเนินงานที่ผ่านมา มีผู้ได้รับพระราชทานทุนไปแล้ว 3 รุ่น รวมทั้งสิ้น 458 ทุน จึงนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อเยาวชนไทย ประดุจแสงสว่างที่นำทางให้เยาวชนซึ่งจะเติบโตมาเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติต่อไป
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงพบประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐสิงคโปร์และภริยา ในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐสิงคโปร์
วันที่ 25 กรกฎาคม พุทธศักราช 2555 เวลา 13 นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นของสาธารณรัฐสิงคโปร์ ซึ่งเร็วกว่าเวลาที่ประเทศไทย 1 ชั่วโมง สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปอิสตานา หรือทำเนียบประธานาธิบดีทรงพบนายโทนี่ตันเคงยำ ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐสิงคโปร์ และนางแมรี่ตันภริยา ในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐสิงคโปร์ โอกาสนี้ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐสิงคโปร์ถวายเลี้ยงพระกระยาหารกลางวัน ตอนบ่ายเสด็จพระราชดำเนินไปสถาบันการศึกษาเทคนิควิทยาเขตตะวันออกทรงร่วมการประชุมวิชาการนานาชาติด้านวิศวกรรมฟื้นฟูสมรรถภาพและเทคโนโลยีสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับคนพิการและผู้สูงอายุครั้งที่ 6 หรือ iCreate 2012 ซึ่งศูนย์เทคโนโลยีสิ่งอำนวยความสะดวกและฟื้นฟูสมรรถภาพแห่งสิงคโปร์หรือ Start Center และศูนย์เทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์และคอมพิวเตอร์แห่งชาติของประเทศไทยหรือ NECTEC จัดขึ้นเพื่อแลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์ด้านเทคโนโลยีสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับคนพิการและผู้สูงอายุ รวมทั้งเปิดโอกาสการสร้างเครือข่ายและความรู้ใหม่ๆระหว่างกัน ก่อนการประชุมได้ทอดพระเนตรห้องปฏิบัติการที่ใช้สอนและฝึกอบรมด้านการพยาบาลสำหรับผู้ช่วยพยาบาล ซึ่งผู้ที่เรียนหลักสูตรนี้จะได้ฝึกใช้อุปกรณ์และเครื่องมือทางการแพทย์เหมือนจริงที่สุด จากนั้นทอดพระเนตรห้องปฏิบัติการที่ใช้สอนเรื่องการดูแลระบบควบคุมอาคาร นักเรียนสามารถฝึกปฏิบัติได้เสมือนจริง เช่น ระบบดูแลบำรุงรักษาสระว่ายน้ำ การดูแลระบบเครื่องปรับอากาศ ระบบสัญญาณเตือนไฟไหม้ ต่อจากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรการประกวดออกแบบโครงงานสำหรับผู้พิการและผู้สูงอายุ ในปีนี้มีผลงานของนักศึกษาจากประเทศต่างๆที่ผ่านการคัดเลือกมาแสดง 39 โครงการ ในจำนวนนี้มีผลงานของนักศึกษาไทย 11 โครงการ เช่น เครื่องช่วยฝึกเดินสำหรับเด็กพิการทางสมองจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ จุฬาฟังเพลินหรือซอฟต์แวร์ที่ช่วยให้ผู้พิการทางสายตาเลือกรับฟังข่าวสารตลอดจนสาระบันเทิงต่างๆได้ด้วยตนเองจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ใจหรือรีโมทคอนโทรลช่วยให้ผู้พิการควบคุมอุปกรณ์และเครื่องไฟฟ้าภายในบ้านจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี โอกาสนี้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีมีพระราชดำรัสถึงความสำคัญของเทคโนโลยีที่ช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้พิการให้สามารถใช้ชีวิตในสังคมได้เท่าเทียมกับคนปกติ ตลอดการทรงงานที่ผ่านมาทรงพบว่าวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสามารถช่วยเหลือให้ผู้พิการมีคุณภาพชีวิตที่ดีได้ดังเช่นที่ทรงส่งเสริมให้จัดทำ Electronics Book หรือหนังสือเสียงระบบเดซี่เพื่อผู้พิการทางสายตารวมถึงสื่อมัลติมีเดียสำหรับเด็กที่พัฒนาการช้าหรือผู้ที่ได้รับอุบัติเหตุทางสมอง จากนั้นทรงฟังนางสาวเดสลี่เดอจองผู้ช่วยอาจารย์มหาวิทยาลัยควีนส์แลนด์เครือรัฐออสเตรเลียบรรยายเกี่ยวกับการเลือกใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสมที่จะต้องคำนึงถึงผู้ใช้งานเป็นสำคัญแล้วทรงฟังนางสาวจูดี้วีผู้ก่อตั้งปรับบริษัทที่ปรึกษาเลเวลฟิลจำกัดชาวสิงคโปร์บรรยายเกี่ยวกับการออกแบบอาคารสถานที่การจัดสภาพแวดล้อมและกายภาพรวมทั้งการคมนาคมที่เอื้อต่อการเข้าถึงของคนทุกกลุ่มทุกวัยซึ่งจะส่งผลให้คนทุกคนมีคุณภาพชีวิตที่ดีได้เท่าเทียมกัน โอกาสนี้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานรางวัลแก่ทีมที่ชนะการประกวด ประเภทเทคโนโลยีรางวัลชนะเลิศได้แก่เกมช่วยฝึกให้ผู้ป่วยฝึกใช้กล้ามเนื้อแขนของนักศึกษามหาวิทยาลัยมหิดล ประเภทออกแบบสร้างสรรค์รางวัลชนะเลิศได้แก่สมาร์ทโฮมของนักศึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี ในตอนค่ำสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังบริเวณลานหน้าน้ำพุทรงร่วมงานเลี้ยงอาหารค่ำที่คณะกรรมการจัดการประชุม iCreate ครั้งที่ 6 ประจำปี 2555 จัดถวาย เวลา 22:40 น.สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินถึงยังห้องรับรองท่าอากาศยานนานาชาติชางงีเพื่อประทับเครื่องบินของบริษัทสิงคโปร์แอร์ไลน์เที่ยวบินที่ SQ 322 เสด็จพระราชดำเนินไปกรุงลอนดอนสหราชอาณาจักรตามที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาโอลิมปิก 2012 ณ กรุงลอนดอน สหราชอาณาจักรบริเตนใหญ่และไอร์แลนด์เหนือระหว่างวันที่ 26-29 กรกฎาคม พุทธศักราช 2555 โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงานจากสาธารณรัฐสิงคโปร์
พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสทรงเปิดโครงการแบรนด์ซัมเมอร์แคมป์สัญจรที่มหาวิทยาลัยขอนแก่น วันนี้เวลา 16:19 น.พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสเสด็จไปยังศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาภิเษกมหาวิทยาลัยขอนแก่นจังหวัดขอนแก่น ทรงเปิดโครงการแบรนด์ซัมเมอร์แคมป์สัญจรส่งตรงพลังสมองพิชิต GAT PAT ทั่วประเทศ โดยบริษัทเซเรบอสประเทศไทยจำกัดร่วมกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์และมูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมจัดขึ้น ตั้งแต่ปี 2533 เพื่อส่งเสริมเยาวชนในด้านการศึกษาโดยการติวเข้มสร้างสติปัญญาสร้างสรรค์ศักยภาพให้กับนักเรียนเตรียมตัวสอบเข้าศึกษาต่อ ในระดับมหาวิทยาลัยโดยที่ไม่เสียค่าใช้จ่าย โดยปีที่ผ่านมาได้จัดโครงการแบรนด์ซัมเมอร์แคมป์สัญจรส่งตรงพลังสมองพิชิต GAT PAT ทั่วประเทศเพิ่มขึ้น เป็นการขยายโอกาสและเตรียมความพร้อมให้กับนักเรียนระดับมัธยมศึกษาตอนปลายทั่วประเทศ ที่กำลังเตรียมตัวสอบเข้าศึกษาต่อระดับอุดมศึกษา ด้วยการจัดติวเข้มสัญจรในสถาบันการศึกษา4ภาคในวิชาภาษาอังกฤษคณิตศาสตร์เคมีฟิสิกส์ชีววิทยา โดยปีนี้เริ่มที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นระหว่างวันที่ 28 ถึง 29 กรกฎาคมนี้ โดยมีนักเรียนสมัครเข้าร่วมโครงการกว่า 18,000 คน
สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้รองสมุหราชองครักษ์นำของพระราชทานไปถวายแด่พระสงฆ์ในวัด3จังหวัดชายแดนภาคใต้ พลเอกณพลบุญทัพรองสมุหราชองครักษ์ได้นำของพระราชทานจำนวน200ชุดไปถวายแด่พระสงฆ์ที่จำพรรษาใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้และนิมนต์พระสงฆ์จากวัดส่วนกลางจำนวน60รูปที่เข้าร่วมโครงการพระสงฆ์นำชัยคุ้มภัยใต้เดินทางไปยังจังหวัดนราธิวาสเพื่อจำพรรษายังวัดต่างๆในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสยะลาปัตตานีและที่สงขลาเพื่อให้วัดมีพระสงฆ์จำพรรษาครบ5รูปสามารถประกอบกิจทางศาสนาและรับผ้ากฐินได้เป็นการส่งเสริมพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรือง และได้ไปยังโครงการฟาร์มตัวอย่างเจาะไอร้องเพื่อนำของพระราชทานถวายแด่พระสงฆ์ที่จำพรรษาอยู่ที่วัดเจาะไอร้องพร้อมมอบของพระราชทานแก่ชาวบ้านที่เป็นสมาชิกในโครงการฟาร์มตัวอย่างเพื่อสร้างขวัญกำลังใจและช่วยกันดูแลพระสงฆ์ที่เข้าร่วมโครงการ นอกจากนี้ยังไปถวายของพระราชทานแด่พระเทพศีลวิสุทธิ์เจ้าคณะจังหวัดนราธิวาสที่วัดประชุมชลธาราอำเภอสุไหงปาดีด้วย
ประชาชนไปถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถขอให้ทรงมีพระพลานามัยที่แข็งแรงเป็นมิ่งขวัญของปวงชนชาวไทย ที่ศาลาศิริราช100 ปีโรงพยาบาลศิริราชตลอดทั้งวันนี้มีเหล่าข้าราชการเจ้าหน้าที่หน่วยงานต่างๆและประชาชน นำจากกันดอกไม้และพวงมาลัยไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถอาทินายศิวาวิทย์สำเร็จผล เลขานุการประจำคณะกรรมาธิการแรงงานสภาผู้แทนราษฎร อธิบดีกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมพร้อมข้าราชการ นักศึกษาคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดล สมาคมผู้บำเพ็ญประโยชน์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์ สมาคมเสริมสร้างครอบครัวให้อบอุ่นและเป็นสุขกระทรวงมหาดไทย นายธนินทร์ เจียรวนนท์ประธานกรรมการและประธานคณะผู้บริหารบริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์จำกัด ครูนักเรียนจากโรงเรียนวัดหนองศาลาอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีและโรงเรียนสตรีนนทบุรี และที่พระบรมมหาราชวังนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีตลอดจนคณะรัฐมนตรีคณะทูตานุทูตตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ฝ่ายต่างๆทั้งกระทรวงทบวงกรม นายแก้วขวัญวัชโรไทยเลขาธิการพระราชวังและประชาชนได้ไปลงนามถวายพระพรสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร เนื่องในพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา5 รอบ 28 กรกฎาคม ทั้งนี้เพื่อแสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเพื่อประชาชนและประเทศชาติมาโดยตลอด
จบข่าวในพระราชสำนักค่ะ อีกสักครู่ติดตามชมเก็บตกกับคุณกุลณดาปัจฉิมสวัสดิ์นะคะค่ำนี้คุณชาญชัยกายสิทธิ์และดิฉันวีรินทิรานาทองบ่อจราดลาท่านผู้ชมไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ